ก็เจริญพรท่านบุกมิ ท่านทูมีบุญทุกท่านเนาะ ก็วันนี้ก็วันคล้ายวันแม่ ของประเทศไทย ก็ หลวงพี่ก็จะมีเรื่องมาเล่า เป็น นิทาน ซึ้งๆนิดนึงเนาะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยอดเนินเขาเล็กๆข้างหมู่บ้าน <coughs> มีต้นแอปเปิลต้นหนึ่ง ใหญ่โตมาก ทุกวันก็จะมีเด็กชาย ตัวน้อยคนหนึ่ง มาวิ่งเล่นรอบต้นแอปเปิล เขามักชอบปีนขึ้นไปบนต้นแอปเปิล ปีนไปจนถึงยอด หลังจากที่เขาเล่นจนเหนื่อย เขาก็มัก อาศัยร่มเงาของต้นแอปเปิล เป็นที่นอนหลับเสมอ เด็กน้อยรักต้นแอปเปิลนั้นมาก และต้นแอปเปิลเองก็รักเขา เช่นกัน วันเวลาผ่านไป เด็กน้อยก็เริ่มโตขึ้น เขาไม่สามารถมาเล่นที่ต้นแอปเปิล เช่นทุกวันเหมือนก่อนได้ แต่วันหนึ่ง เด็กน้อยกลับมาที่ต้นแอปเปิล เขาดูท่าทางเศร้า ต้นแอปเปิลจึงพูดกับเด็กน้อยนั้นว่า เข้ามานี่สิ มาเล่นกับฉันเถอะ เด็กน้อยตอบ ฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว ฉันคงเล่นด้วยไม่ได้ ฉันอยากได้ของเล่น ฉันต้องการซื้อ ฉันต้องการเงินไปซื้อของเล่น ต้นแอปเปิลพูด เสียใจนะ ฉันไม่มีเงิน แต่เธอสามารถเก็บเอาผลแอปเปิล ทั้งหมดนี้ไปขาย แล้วก็เอาเงินไปซื้อของเล่นนะ เด็กน้อยรู้สึก ตื่นเต้น เขาจึงรีบเก็บผลแอปเปิลทั้งหมด เพื่อเอาไปขาย และก็จากไปด้วยสีหน้าที่มีความสุข แล้วเขาก็ไม่เคยย้อนกลับมา หาต้นแอปเปิลอีกเลย ปล่อยให้ต้นแอปเปิลเสียใจ จนวันหนึ่ง เด็กน้อยกลับมา ต้นแอปเปิลก็ดีใจมาก ที่ได้เจอเด็กน้อยอีก ต้นแอปเปิลจึงพูดว่า เข้ามานี่สิ มาเล่นกับฉันเถอะ เด็กน้อยตอบ ฉันไม่มีเวลาที่จะเล่น เพราะฉันมีงาน และครอบครัวที่รออยู่ พวกเขาต้องการสร้างบ้าน เพื่อเป็นที่พักอาศัย ต้นแอปเปิลช่วยฉันได้ไหม เด็กน้อยถาม เสียใจนะ ฉันไม่มีบ้าน จะให้เธอ แต่เธอสามารถตัดเอากิ่งของฉันไปสร้างบ้านได้ ต้นแอปเปิลตอบ เด็กน้อยก็จึงตัดเอากิ่งของต้นแอปเปิลทั้งหมดไปสร้างบ้าน ต้นแอปเปิลดีใจที่เด็กน้อยจากไปอย่างมีความสุข แต่เด็กน้อยก็ไม่เคยย้อนกลับมา หาต้นแอปเปิลอีกเลย โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาและเศร้าใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฤดูร้อน เด็กน้อยก็ย้อนกลับมา ต้นแอปเปิลดีใจเป็นอย่างมาก ต้นแอปเปิลพูด เข้ามานี่สิ เข้ามาเล่นกับฉัน เด็กน้อยตอบ ฉันกำลังเศร้า แล้วฉันก็แก่แล้วด้วย ฉันต้องการแล่นเรือเพื่อพักผ่อนตัวคนเดียว เด็กน้อยก็ถามต่อ ต้นแอปเปิลมีเรือให้ฉันไหม ต้นแอปเปิลตอบ เธอสามารถตัดเอาลำต้นของฉันไปสร้างเรือได้ แล้วเธอก็สามารถแล่นเรือไปได้ไกลตามที่ใจของเธอต้องการ เด็กน้อยจึงตัดเอาลำต้นของต้นแอปเปิลไปสร้างเรือ แล้วเขาก็จากไปอีกเช่นเคย เวลาผ่านไปหลายปี เด็กน้อยก็กลับมา เสียใจด้วยนะ เด็กน้อยของฉัน ฉันไม่เหลืออะไรที่จะให้เธอได้อีกแล้ว ฉันไม่มีผลแอปเปิลให้เธอ ต้นแอปเปิลกล่าวกับเด็กน้อย ฉันก็ไม่มีฟันที่จะสามารถกัดกินแอปเปิลได้ เด็กน้อยตอบ ฉันไม่มีลำต้นที่จะให้เธอได้ปีนเล่นอีกแล้ว ต้นแอปเปิลพูด ฉันในตอนนี้ก็แก่มากเกินกว่าที่จะปีนเล่นได้อีกเช่นกัน เด็กน้อยตอบ ฉันไม่เหลืออะไรที่จะให้เธอได้อีกแล้ว จริงๆ แต่ฉันมีสิ่งสุดท้าย สิ่งหนึ่งที่ฉันจะมอบให้เธอ นั่นคือรากไม้ของฉัน ต้นแอปเปิลกล่าวพร้อมทั้งน้ำตา เด็กน้อยตอบ ฉันไม่ต้องการอะไร มากไปกว่านี้ ฉันต้องการเพียงแค่ที่พัก ผ่อนเท่านั้น ฉันเหนื่อยเหลือเกินในช่วงเวลา หลายปีที่ผ่านมา งั้นก็ดีแล้ว รากไม้แก่ๆ จะเป็นสถานที่ให้เธอได้เอนกายแล้ว พักผ่อนอย่างสงบ เข้ามาสิ เข้ามานั่ง ลงข้างๆฉัน แล้วก็หลับตาซะเถอะนะ ต้นแอปเปิลกล่าว เด็กน้อยก้าวเข้ามานั่ง อย่างว่านอนสอนง่าย ต้นแอปเปิลดีใจมาก แล้วยิ้มพร้อมทั้งน้ำตา ต้นแอปเปิลนั้นเปรียบเสมือนพ่อและแม่ของเรา เมื่อเรายังเล็ก เราชอบที่จะเล่นกับพ่อและแม่ และเมื่อเราโตขึ้น แล้วก็แยกตัวออกไป ยาม เดียวที่เราจะกลับมาหาท่าน เมื่อเราต้องการบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่สามารถหาเองได้ ที่จะกลับมาให้ท่านช่วย ท่านไม่เคยมีคำว่าปฏิเสธออกมาจากปากของท่าน ท่านมีแต่ให้ ท่านสามารถให้ได้ทุกสิ่ง เพื่อที่จะทำให้เรามีความสุข คุณอาจคิดว่าเด็กน้อยนั้น โหดร้ายกับต้นแอปเปิล แต่มันก็ไม่ต่างอะไรกับ การที่เราปฏิบัติ ต่อพ่อต่อแม่ของเราดังเช่นวันนี้ เพื่อให้พวกเราทั้งหลาย ปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่ของพวกเรา ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่กว่านี้ เพราะเราไม่รู้ว่าท่านจะจากเราไปเมื่อไหร่ ก็วันนี้คล้ายวันแม่ก็ถือโอกาสเล่าเรื่อง ของ พ่อแม่ ในบางแง่บางมุมนะ ก็มีประมาณราชนี้